อยู่ให้เหนือชั้นคนเหลี่ยม จิตวิทยาการรับมืออย่างผู้มีไหวพริบในโลกแห่งความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานธุรกิจ หรือชีวิตส่วนตัวเราทุกคนล้วนต้องพบคนเหลี่ยม คนที่ฉลาดแกมโกงเล่นเกม จิตวิทยาเก่งในการปั่นประสาทหรือใช้คำพูดหลอกล่อเพื่อประโยชน์ของตัวเองการอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเล่นเหลี่ยมกลับ แต่เราต้องเข้าใจจิตวิทยาและอยู่ให้เหนือชั้นกว่าด้วยความนิ่งฉลาดและมีชั้นเชิงการรู้ให้ทัน สัญญาณของคนเหลี่ยมในเชิงจิตวิทยาพูดไม่ตรงแต่ทำให้คนเชื่อว่าหวังดี มักใช้คำพูดอ้อมๆเพื่อปั่นให้คนสับสน ใช้การบีบอารมณ์ หรือทำให้เรารู้สึกผิดเพื่อควบคุม และเก่งเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกอาจดูเป็นมิตรช่วยเหลือเอาใจแต่มีวาระซ่อนอยู่และชอบทดสอบอำนาจมักใช้วิธีการเล็กๆ เช่นข้ามเส้นความเกรงใจพูดแซะหรือใช้คำถามกดดันเพื่อดูว่าเรายอมได้แค่ไหนต่อมาจิตวิทยาการอยู่ให้เหนือชั้น นิ่งคือพลังอย่ารีบตอบโต้เพราะคนเหลี่ยมมักชนะคนที่ใจร้อน ใช้อารมณ์ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ เมื่อคุณไม่ตอบสนองตามที่เขาคาดเขาจะเริ่มสับสน และถามกลับด้วยคำถามเปิดเมื่อเขาพยายามปั่นหรือพูดให้รู้สึกผิดลองถามว่าคุณหมายความว่ายังไง การถามกลับทำให้เขารู้สึกว่าเรามีสติและไม่ใช่คนที่ควบคุมง่าย สังเกตมากกว่าฟังคนเหลี่ยมเก่งการใช้คำพูดให้ดูดีแต่ภาษากายน้ำเสียง และการกระทำจะเผลอพูดความจริงออกมาฝึกฟังด้วยใจเย็นแล้วสังเกตว่าคำพูดเขาสอดคล้องกับพฤติกรรมจริงหรือไม่กำหนดขอบเขตให้ชัดคนเหลี่ยมมักได้ใจถ้าเรายอมครั้งแรกกล้าพูดว่าไม่อย่างสุภาพแต่หนักแน่นเช่น ขอคิดดูก่อน หรือเรื่องนี้ฉันไม่สะดวกจะพูดต่อนะ อย่าเล่นเกมเดียวกับเขาการเล่นเหลี่ยมกลับอาจทำให้สถานการณ์บานปลาย จิตวิทยาที่แท้คือการอยู่ในเกมโดยไม่ให้เขาควบคุมเราได้ การอยู่เหนือคนเหลี่ยมไม่ใช่การชนะเขาด้วยกลยุทธ์เดียวกันแต่คือการรักษาความนิ่งความมั่นใจและความจริงใจของเราให้มั่นคงพอจนเขาไม่สามารถบงการเราได้จำไว้ว่าคนเหลี่ยมจะแพ้คนที่สุขุมมีสติและรู้จักใช้จิตวิทยาแบบไม่เปิดไพ่วิธีอยู่ให้เหนือชั้น โดยไม่ต้องเปิดไพ่หนึ่ง ยิ้มแต่ไม่เปิดใจง่ายคนเหลี่ยมชอบตีสนิทไวเพราะจะได้วัดจุดอ่อน จิตวิทยาการยิ้มให้แบบมารยาททำให้ดูเป็นมิตรแต่ยังคงมีกำแพงนุ่มๆที่ควบคุมเกมได้ต่อมาสองรู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดทุกอย่างการแกล้งไม่รู้หรือไม่พูดเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังในการเก็บข้อมูลและหลีกเลี่ยงการโดนใช้ประโยชน์จำไว้คนเหลี่ยมจะกลัวคนที่เดาใจยาก มากกว่าคนที่ฉลาดแต่เปิดไพ่หมดต่อมา3ใช้เกมเงียบตอบโต้แทนที่จะปะทะให้ใช้ความเงียบเป็นดาบนุ่มเช่นไม่ตอบทันทีหรือเว้นจังหวะก่อนตอบหรือใช้สายตาตอบแทนคำพูดจิตวิทยาความเงียบสร้างแรงกดดันที่ทรงพลังกว่าการเถียงต่อมา4เปลี่ยนจากอารมณ์เป็นข้อมูลคนเหลี่ยมมักเล่นกับอารมณ์เช่นความสงสารความโกรธหรือความรู้สึกผิดเราต้องแปลงอารมณ์เป็นข้อมูลเช่นเขาทำให้เรารู้สึกผิดเท่ากับเขากำลังพยายามควบคุมเราเขาทำให้เราโกรธเท่ากับเขารู้ว่านี่คือจุดอ่อนต่อมา5จงชัดเจนโดยไม่ต้องเสียงดังการสื่อสารที่หนักแน่น ไม่ใช่การตะโกนแต่คือการพูดด้วยมั่นคงประโยคทรงพลังเช่นฉันรับฟังนะแต่ฉันจะตัดสินใจตามเหตุผลที่ฉันเชื่อ เข้าใจว่าคุณคิดแบบนั้นแต่ฉันขอเลือกอีกทางสุดท้ายจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องของการควบคุมคนอื่นแต่คือการไม่ยอมให้ใครควบคุมเราโดยไม่รู้ตัวต่อมาอ่านเกมให้ขาดโดยไม่ต้องเปิดไพ่ โลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยคนร้ายแต่ก็มีไม่น้อยที่ใช้รอยยิ้มเป็นอาวุธและความหวังดีปลอมๆเป็นเครื่องมือการอยู่ให้รอดและรอดแบบมีชั้นเชิงคือศิลปะแห่งจิตวิทยาที่เรียกว่ารู้ทันแต่ไม่ต้องชนคนเหลี่ยมไม่ได้เก่งแค่เขาเดาถูกว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรคนเหลี่ยมมักใช้เทคนิคทางจิตวิทยาที่แยบยลเช่นพูดหวานแต่แทรกความกดดันเล็กๆทำเป็นเข้าใจแต่จริงๆแอบดูว่าเรายอมรับอะไรได้บ้างหยอดคำพูดให้เราคิดมากเสียสมดุลเพื่อให้เขาคุมเกมได้ต่อมาจิตวิทยา5อยู่ให้เหนือแบบไม่ต้องเปิดไพ่1ให้คำตอบที่ฟังดูกลางแต่คิดไว้ลึกขอคิดดูก่อนนะยังไม่เปิดไพ่น่าสนใจเดี๋ยวไว้คุยต่อไม่ปฏิเสธแต่ไม่ตกหลุมเทคนิคใช้คำตอบกลางเป็นกรอบกันเกมลึกๆที่อีกฝ่ายวางไว้ต่อมา2แยกให้ชัดระหว่างความจริงกับ อารมณ์คนเหลี่ยมมักผูกความหวังดีกับอารมณ์บีคุณต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดคือข้อเท็จจริงหรือแค่ความรู้สึกที่เขายัดใส่เราต่อมา3ใช้ภาษากายให้มั่นแต่นิ่งนั่งตรงมองตาสบตานิ่งไม่หลบแต่ไม่ท้าทายเวลาตอบคำถามใช้เว้นจังหวะก่อนพูดเสมอทำไมการช้ากว่าปกติหนึ่งจังหวะทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณคิดก่อนตอบและอ่านเกมอยู่ตลอดต่อมา4ไม่เล่นบทเหยื่อและไม่เป็นผู้ล่าคนเหลี่ยมชอบเหยื่อที่หงอและไม่ชอบคนที่ล่าเกินเหตุวิธีที่ดีที่สุดคืออยู่ในโหมดสังเกตไม่ใช่โหมดสู้หรือหนีต่อมา5อย่าตอบแทนด้วยความแค้นให้ตอบแทนด้วยความเข้าใจคนเหลี่ยมชอบทำให้คนรู้สึกต้องแก้มือหรือ ต้องเอาคืน แต่คุณจะเหนือชั้นทันทีถ้าคุณไม่หลงเข้าเกมอารมณ์นั้นจำไว้ ถ้าคุณถูกควบคุมโดยอารมณ์เท่ากับเขาชนะ แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เท่ากับเขาจะเริ่มถอย คนฉลาดอาจวางแผนเก่งแต่คนสุขุมคือคนที่เล่นได้นานกว่า เหนือชั้นไม่ใช่การชนะทุกเกมแต่คือการไม่เสียพลังไปกับเกมที่ไม่จำเป็นคุณไม่ต้องเป็นนักสู้แค่เป็นนักอ่านเกมแล้ว คุณจะอยู่เหนือคนเหลี่ยมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและไม่ต้องเสียตัวตนต่อมาอยู่ให้เหนือชั้นคนเหลี่ยมชนะคนเล่นเกมด้วยการไม่เล่นเกม ไม่มีอะไรทำให้คนเจ้าเล่ห์สับสนได้เท่าคนที่นิ่งเกินคาด ในโลกที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์การวางแผนและเกมจิตวิทยา คนบางคนเอาชีวิตเป็นสนาม และเอาคนรอบตัวเป็นหมากแต่ความเหนือชั้นที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเล่นเกมเก่งมันคือการไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมใครเลยต่างหากคนเหลี่ยมต้องการเหยื่อที่มีปฏิกิริยา สิ่งที่คนเจ้าเล่ห์กลัวมากที่สุด ไม่ใช่คนฉลาดกว่าแต่คือคนที่ไม่สะเทือนง่าย ไม่ตอบสนองแบบที่เขาคาดหวัง เพราะทุกเหลี่ยมทุกเล่ห์กลทุกคำพูดล่อใจจะไร้พลังทันที ถ้าคุณไม่ตอบสนองแบบอัตโนมัติ จิตวิทยา 5 วิธี อยู่เหนือ โดยไม่ต้องเดินเกมหนึ่ง ไม่ชัดเจนไม่แปลว่าไม่รู้ทันยิ้มเฉย ไม่ตอบพยักหน้า แต่ไม่สัญญาฟังจนจบแต่ไม่ให้คำนี้ ไม่ใช่ความเงียบงัน แต่มันคือการประเมินโดยไม่เปิดใจให้โดนลากเข้าเกม2ตอบช้าคือการควบคุม คนเหลี่ยมมักเร่งให้ตัดสินใจเช่น แค่บอกมาเลยว่าจะเอาไง เดี๋ยวนี้นะอย่าคิดมาก แต่คนที่นิ่งและใช้อย่างมีจังหวะ คือคนที่คุมสถานการณ์โดยไม่ต้องกดใครเลย3เปลี่ยนคำถามกลับเป็นคำถามเมื่อเขายิงคำถามจี้ แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ คุณอยากให้ผมรู้สึกยังไงกับคำพูดนี้ การตอบด้วยคำถามเป็นจิตวิทยากรลับด้าน มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาโดนจับตามองแทน ที่จะเป็นคนควบคุมสิ สร้างระยะห่างทางอารมณ์คนเจ้าเล่ห์จะใช้ความสนิทเป็นใบเบิกทาง 5. อย่าพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่ฟังคนบางคนไม่ได้ต้องการ เข้าใจคุณ เขาต้องการทำให้คุณเสียศูนย์ แล้วคุมเกมต่อเหนือชั้นคือการไม่ต้องอธิบายอะไรเกินจำเป็นเพราะคุณรู้ว่าคุณรู้ตัวเองดีแค่ไหน อย่างไรก็ตามคนฉลาดอาจเอาชนะได้หลายครั้งแต่คนที่ไม่ยอมให้ใครลากเข้าเกมเลยตั้งแต่แรกคือคนที่ไม่แพ้ตั้งแต่ต้น นิ่งไม่ใช่เพราะไม่รู้แต่เพราะรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรควรปล่อย อยู่เหนือชั้นแบบไม่ต้องปะทะเงียบแต่ลึก สุภาพแต่แข็งแรงและยิ่งคุณนิ่งอย่างรู้ทันคนเหลี่ยมยิ่งระวังคุณ ในสนามของคนมีเล่ห์เหลี่ยม คนที่พูดมากอาจดูเก่ง คนที่ดูกระตือรือร้น อาจดูเป็นต่อแต่คนที่นิ่งฟังมากพูดน้อย และเลือกจะเงียบในจังหวะสำคัญ คือคนที่มักควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้น โดยไม่ต้องทำเสียงดังเลยแม้แต่น้อยทำไม ความเงียบถึงมีอำนาจสูงสุดในเกมจิตวิทยา เพราะคนเจ้าเล่ห์คาดเดา ปฏิกิริยา จากคำพูดหรืออารมณ์แต่เขาเดาไม่ได้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณ นิ่ง และไม่ตอบทันที คนที่ทำให้เขาอ่านไม่ออกคือคนที่เขาไม่กล้าเดินเกมแบบเต็มตัว 5 วิธีใช้ ความเงียบ คุมเกมอย่างเหนือชั้นหนึ่ง เงียบก่อนตอบทุกครั้งให้จังหวะกดดันย้อนกลับยิ่งเขารีบถามยิ่งคุณควรตอบช้าความเงียบ 2 ถึง 3 วินาทีอาจฟังดูสั้น แต่มีพลังในเกมจิตวิทยามาก 2 เวลาถูกท้าทายจงนิ่งไม่เถียงอเหรอเข้าใจละ แล้วหยุดไว้แค่นั้นความนิ่งของคุณจะทำให้เขาสับสนว่า คุณรู้มากกว่าที่พูดหรือเปล่า 3. อย่ารีบปฏิเสธหรือแก้ต่างคนเหลี่ยมจะยื่นคำพูดที่กระทบเราเพื่อดึงให้เถียงหรือตอบโต้ ถ้าคุณเงียบเขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพูดเกินไป แทนสี่ใช้สายตาเป็นคำพูดมองตาโดยไม่สะบัดอารมณ์ ไม่หลบไม่หลีกแต่ก็ไม่ประจันหน้า เพราะคนบางคนไม่ต้องพูดอะไรเขาแค่สบตาอีกฝ่ายก็ไม่กล้าข้ามเส้น 5. สังเกต วิเคราะห์ แล้วค่อยเคลื่อนความเงียบทำให้คุณเห็นรายละเอียดเล็กๆที่คนพูดมากมักมองข้าม คนเหลี่ยมเปิดไพ่ด้วยการพูดมากเกินไป แต่คุณเก็บข้อมูลในความนิ่งและเลือกลงไพ่แค่ใบที่จำเป็น ในเกมของคนเจ้าเล่ห์พวกเขาไม่หวังคำชมไม่หวังความเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการคืออำนาจควบคุม แบบเงียบๆแต่เมื่อคุณรู้ทัน และปิดทุกช่องโหว่อย่างสุขุมเกมของเขาจะจบลง โดยไม่ต้องมีฉากจบวิธีปิดเกมคนเหลี่ยม ด้วยจิตวิทยาที่สงบแต่ทรงพลังหนึ่ง พูดครั้งเดียวแล้ว ไม่ขยายต่อ คนเหลี่ยมจะพยายามให้คุณพูดเพิ่ม เพื่อจับคำพูดย้อน พูดจบแล้วเงียบเท่ากับไม่ให้พื้นที่เล่นต่อต่อมา2ปิดโอกาสด้วยคำสุภาพแต่เป็นทางการใช้คำที่สุภาพแต่วางระยะ เช่น เราอาจมีมุมที่ไม่ตรงกันขออนุญาตไม่ต่อบทสนทนานี้ต่อนะครับ ขอบคุณที่เสนอแต่ผมขอปฏิเสธ โดยไม่ขออธิบายเพิ่มเติม นี่ไม่ใช่การปฏิเสธแบบหยาบแต่คือการปิดบทด้วยวุฒิภาวะต่อมา3ใช้ความต่อเนื่อง เป็นเกราะอย่าหยุดไปคิดมากกับคนเหลี่ยมเดินหน้าทำชีวิตให้นิ่ง smooth และเป็นกิจวัตรคนเหลี่ยมหวังให้คุณติดกับดักอารมณ์ ของเขาแต่ถ้าคุณนิ่งและมี flow ของตัวเอง เขาจะรู้ว่าคุณไม่สะเทือนไม่ถอย และไม่เปิดช่อง ต่อมาสี่ตอบด้วยพฤติกรรมไม่ใช่คำพูดคุณไม่จำเป็นต้องบอกว่า ฉันรู้ว่าเธอเหลี่ยม แค่เปลี่ยนระยะเปลี่ยนระดับความไว้ใจและเปลี่ยนโหมดสื่อสารจากคุยลึกสู่เหลือแค่คุยตามมารยาทจากเปิดใจสู่เหลือแค่ฟังแบบรักษาระยะต่อมา5อย่าทิ้งหลักแต่จง ยืนบนหลักให้แน่นขึ้น คนเหลี่ยมเก่งในการทำให้เรารู้สึกว่า เราผิด แต่จิตวิทยาที่แท้คือคุณไม่ต้องถูกเสมอแค่คุณมั่นใจว่า คุณมีเหตุผล และอยู่บนหลักที่คุณเลือกเอง สรุปให้ฟังว่าภาษากายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันแสดงออกถึงความรู้สึก และความตั้งใจ โดยไม่ต้องใช้คำพูดการเข้าใจภาษากายช่วยให้เรารับรู้เจตนาที่แท้จริงของผู้อื่น และควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นในทางจิตวิทยาการอ่านภาษากายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์และเจรจาอย่างมีประสิทธิภาพความสามารถในการใช้ภาษากายอย่างถูกต้องจะทำให้เรามีอิทธิพลและความน่าเชื่อถือมากขึ้นในทุกสถานการณ์